เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 681 การผสมผสานระหว่างไสยศาสตร์กับความเป็นจริง ไม่นั่นไม่สำคัญหรอก หวังหลินตอบกลับอย่างตะกุกตะกัก จากนั้นชำเลืองมองซูเย่ด้วยความหวาดระแวงรีบเปลี่ยนน้ำเสียงแล้วกล่าว ผมไม่รู้ผมไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมดศิษย์พี่ไม่ได้เล่าให้ฟังพวกเขาอาจจะแค่มีความสนใจร่วมกัน ซูเย่ พอเห็นว่าหวังหลินยังไม่ยอมเล่าความจริงเหอยงเหยียนรีบหันไปหาซูเย่ ซูเย่ชูมือขึ้นมา หวังหลินตัวสั่นไปทั้งร่างสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างหนักรีบห้ามซูเย่ทันที ยอมบอกแล้ว ศิษย์พี่ของผมเข้าร่วมกับพวกเขา เล่าไปเป็นที่เรียบร้อย ที่จริงเขาต้องการหนี แต่คฤหาสน์ใหญ่เกินกว่าจะหนีพ้น อาการปวดศีรษะเมื่อครู่นี้ราวกับว่าทั้งสมองและลูกตาจะระเบิดออกเขาไม่ต้องการรู้สึกเช่นนั้นอีก เล่ามาให้หมด เหอยงเหยียนระงับโทสะข้างในแล้วกล่าว ศิษย์พี่สอนผมให้จัดฮวงจุ้ยที่นี่พอเสร็จแล้วก็แจ้งฝั่งอเมริกา จากนั้นพวกเขาก็ชอตหรืออะไรสักอย่างสุดท้ายเงินที่ได้มาก็จะถูกโอนไปที่สถาบันของอเมริกาแล้วพวกเราจะแบ่งเงินกันเมื่อจบเรื่อง หวังหลินเล่าจนหมดเปลือก นี่ ไปผู้พ่อตะลึง มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือ ใช้ฮวงจุ้ยเพื่อถ่ายโอนทรัพย์สินของเศรษฐี นี่มันดูไม่เหมือนการทำงานของการจัดฮวงจุ้ยเลย สถาบันต่างชาติเชื่อใจศิษย์พี่ของคุณขนาดนั้นเลยเหรอ ซูเย่เอ่ยถามขึ้นมาอย่างกระทันหัน เชื่อสุดๆหวังหลินพยักหน้าโดยไวเล่าเสริมเพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับซูเย่ว่าใครก็ตามที่พวกเขารับจัดฮวงจุ้ยเสริมโชคลาภให้จะถูกช็อตแล้วการทำแบบนี้ก็สำเร็จมามากกว่าหนึ่งครั้ง ไม่ใช่แค่ประธานเหอแต่ยังมีเศรษฐีอีกหลายคนที่เจอสถานการณ์แบบนี้ล้วนแล้วถูกจัดฮวงจุ้ยเพื่อถ่ายโอนให้โชคลาภออกจากตัวทำสำเร็จมา โดยตลอด พูดเสร็จ หวังหลินมองซูเย่อย่างหวาดระแวงกล่าวต่อ หลังจากการวิเคราะห์ของฉันแล้วอาจจะเป็นเพราะผู้คนที่เชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยพวกนั้นไม่สะอาดหรือมีปัญหาอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงตกหลุมพรางได้ง่าย ส่วนเรื่องที่ว่ามีผลมากมายเท่าไรฉันไม่ค่อยมั่นใจเรื่องนั้น เล่าจบ ทุกคนได้แต่ตื่นตกใจ ใครก็ตามที่จัดฮวงจุ้ยจะตกเป็นเป้าหมาย ถ้ามีปัญหาส่วนตัวก็สามารถถูกถล่มได้ ถ้าต้องการเพิ่มโชคลาภจะต้องเจอกับปัญหาทางการเงินแทน ขอเพียงแค่ทำตามก็จะตกเป็นเป้าหมายของพวกเขาทันที มันไม่มีเหตุผลเลยหรือเปล่าที่การจัดฮวงจุ้ยเพื่อเพิ่มโชคลาภจะไม่ได้ผลถึงนั่นจะเป็นฝีมือของหน่วยงานขายยอชอตหุ้นก็ตาม นี่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการผสมผสานระหว่างไสยศาสตร์กับความเป็นจริงเลยหน่วยงานขายชอตร่วมมือกับปรมาจารย์ฮวงจุ้ยโลกนี้มันใหญ่เสียจนจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่แปลกแล้ว ไปผู้พ่อสายหน้าพร่ำเพ้อ ซูเย่เองก็ยังตกตะลึงเขาไม่คิดไม่ฝันว่าฮวงจุ้ยจะสามารถใช้ทำเรื่องเช่นนี้ได้ เหอยงเหยียนส่ายหน้าแล้วถอนหายใจคร่ำครวญออกมาฉันไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะโง่ขนาดนี้อายุมาถึงปูนนี้แล้วยังเป็นห่วงเรื่องอายุขัยอยู่อีกไม่ควรเลยจริงๆกล่าวจบ เขาหันหน้าไปหาซูเย่ยกกำปั้นขึ้นคารวะโชคดีนะที่ฉันได้มาเจอน้องสู่ความดีความชอบที่ฉันทำมาตลอดทั้งชีวิตต่อคงจะถูกใช้ไปเพื่อให้ได้มาพบกับเธอเข้าถ้าเป็นไปได้ฉันอยากขอให้เธอช่วยจัดการเรื่องในตอนนี้ให้หน่อยฉันจะหาทางจัดการเรื่ององค์กรที่ชอตหุ้นขอองค์ฉันเอง แต่ก่อนอื่นต้องแก้ปัญหาเรื่องการจัดฮวงจุ้ยก่อน อันที่จริงการถ่ายโอนโชคลาภมันไม่ได้มีผลอะไรครับท่านไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนั้น ซูเย่เอ่ยออกมาน้ำเสียงเรียบเฉย หือ ทุกคนมองซูเย่อย่างประหลาดใจ ไม่มีผล ถ้าไม่มีผลแล้วอีกฝ่ายจะสังเกตเห็นปัญหาจากการจัดฮวงจุ้ยได้อย่างไรเขาคำนวณเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์เสียทรัพย์ของเหอยงเหยียนได้อย่างไร เขาแสดงเรื่องเหนือธรรมชาติให้ดูแล้วจะมาบอกให้อย่าเชื่อหรือ ความจริงแล้วฮวงจุ้ยไม่ได้ลึกลับอย่างที่ทุกคนคิดครับ ซูเย่ยิ้มแล้วเริ่มอธิบายสิ่งที่เรียกกันว่าฮวงจุ้ยจะเริ่มมาจากการสร้างผลกระทบทางจิตวิทยาครับจะมีคนมาทักท่านว่าชีวิตจะดำเนินไปได้ไม่ดีหลังจากจัดฮวงจุ้ยจากนั้นท่านก็จะเกิดสงสัยว่ามีปัญหาอะไรกับการจัดฮวงจุ้ยหรือเปล่า ทุกคนที่โดนจะคิดเหมือนกันครับเมื่อในใจเกิดความสงสัยขึ้นมาแล้วจะเริ่มก่อเกิดเป็นความหวาดระแวง แล้วทีนี้ฮวงจุ้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียโชคเสียลาภเลยครับแต่จะส่งผลให้ท่านรู้สึกไม่ดีนอนไม่หลับกระตุ้นความเคลือบแคลงใจทำให้เป็นกังวลไปซะทุกอย่าง จากนั้นท่านก็จะตัดสินใจอะไรหลายอย่างผิดไปครับโดยไปเชื่อว่าสาเหตุเกิดมาจากเรื่องเหนือธรรมชาติ การมีอยู่ของฮวงจุ้ยทำให้พวกเขาคิดว่าเป็นสาเหตุของอุปสรรคทางการเงินแล้วทีนี้สรุปว่าฮวงจุ้ยทำงานได้ผลหรือไม่ได้ผลกันแน่นะครับ เหอยงเหยียนผงะไป ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจแล้ว ซูเย่กล่าวต่อ ทีนี้มาตัดสินกันจากสถานการณ์จริงนะครับถ้าโดยปกติแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรในบริษัทแผนถล่มหุ้นบริษัทก็คงจะไม่สำเร็จครับแต่ถ้าหากบริษัทมีปัญหาแล้วอีกฝ่ายจับทางได้แน่นอนครับว่าการขายชอตมีแนวโน้มที่จะสำเร็จ พอเป็นแบบนั้นแล้วท่านคิดว่านี่เป็นปัญหาจากการจัดฮวงจุ้ยหรือว่าเป็นปัญหาที่ตัวบริษัทเองครับ ว่าอีกอย่างก็คือ เมื่ออาท่านอพอว่ามีคนกำลังงอขายชอต่อหุ้นนะคะองค์ท่านอยู่ใจของงอท่านคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับฮวงจุ้ยถึงตอนนั้นต่อให้ฮวงจุ้ยไม่มีปัญหาอะไรท่านก็คงสูญเสียความมั่นใจที่จะเอาชนะในการต่อสู้ทางธุรกิจแล้วครับส่งผลให้การขายชอตยิ่งราบรื่นขึ้นไปอีก สิ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่กลัวที่สุดไม่ใช่การพบอุปสรรคที่ยากลำบากครับแต่เป็นการคิดหาวิธีแก้ไขปัญหา ซูเย่ยกมือขึ้นมาแตะที่ขมับเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นในใจจิตใจก็จะว้าวุ่นครับแล้วพอจิตใจไม่สงบได้ยินว่ามีผีก็จะเชื่อว่ามีผีได้ยินว่าเป็นเทพก็จะเชื่อว่าเป็นเทพสูญเสียสติสัมปชัญญะกับเหตุและผลไปจนหมดเคยเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เหอยงเหยียนหน้าเปลี่ยนสี ไม่คิดเลยว่าเขาที่เป็นนักธุรกิจมาทั้งชีวิตสุดท้ายแล้วจะลืมประสบการณ์การต่อสู้ทางธุรกิจที่ผ่านมาตกต่ำจนถึงขั้นที่ถูกสั่งสอนโดยเด็กน้อย ลองคิดดูอย่างถี่ถ้วน หากปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นมาจากตัวเขาเองเขาจะหาคนมาจัดการเรื่องฮวงจุ้ยได้อย่างไรแล้วหากไม่ได้มีใครมาจัดการเรื่องฮวงจุ้ยเขาจะตกหลุมพรางกับดักของอีกฝ่ายทุกขั้นทุกตอนเช่นนี้หรือไม่ ยิ่งแก่ก็ยิ่งคิดน้อยนะ เหอยงเหยียนถอนหายใจออกมายกมือขึ้นคารวะซูเย่แล้วกล่าวขอบใจมาก อย่างไรก็ตามฉันยังมีอีกคำถามหนึ่ง เหอยงเหยียนสงบสติอารมณ์ของเขาเอ่ยถามด้วยความสงสัยในเมื่อการจัดฮวงจุ้ยไม่มีผลแล้วเธอคำนวณว่าฉันจะเสียทรัพย์ใน2 วันนี้ได้อย่างไร ไปผู้พ่อกับเหอลั่วลั่วเองก็รีบหันไปหาซูเย่ พวกเขาต่างสงสัยเช่นกัน จากที่ซูเย่เล่ามาฮวงจุ้ยนั้นไร้ผลโดยสิ้นเชิงแล้วเขาจะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นใน2 วันที่ผ่านมานี้ได้อย่างไร อันที่จริงผมสามารถบอกได้จากการอ่านวันเดือนปีเกิดของท่านครับ ซูเย่ตอบด้วยรอยยิ้มที่ผมบอกว่าฮวงจุ้ยส่งผลต่อปัญหาทางการเงินของท่านได้ผมโกหกครับเขาจะได้เล่าความจริง ซูเย่ชี้ไปยังหวังหลิน หวังหลินทั้งตะลึงและงุนงง เขาโดนหลอก มันไม่ใช่ปัญหาจากฮวงจุ้ยเลยแม้แต่น้อย แกหลอกฉัน ซูเย่ไอเด็กเวร หวังหลินตะโกนอยู่ในใจอย่างโกรธเคืองจ้องซูเย่ตาเขม็งต้องการที่จะฉีกซูเย่เป็นชิ้นๆซูเย่เมินเฉยทำเป็นไม่เห็น เหอยงเหยียนไปผู้พ่อและเหอลั่วลั่วได้แต่อึ้ง คาดไม่ถึงว่าทั้งหมดนี้จะเป็นการหลอกของซูเย่เพื่อบังคับให้หวังหลินคายความจริงออกมา ที่ทำไปทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหม คนหนุ่มนี่ดีจริงเลยนะ เหอยงเหยียนเหลือบมองซูเย่ด้วยสายตาตกใจจากนั้นหัวเราะออกมาเสียงดังแล้วกล่าวนับถือนับถือ ซูเย่ยิ้มรับเล็กน้อย เหอยงเหยียนพลันขมวดคิ้วถามแล้วฉันยังต้องแก้การจัดฮวงจุ้ยอีกหรือเปล่า ต้องแก้ครับ ซูเย่พยักหน้าไม่อย่างนั้นจะคลายปมที่อยู่ในใจของท่านได้ยังไงครับ ฮ่าฮ่า เหอยงเหยียนหัวเราะลั่นอีกครั้งชูนิ้วหัวแม่มือให้กับซูเย่ เห็นไหมล่ะ พอได้เห็นว่าเรื่องถูกคลี่คลายแล้วเหอลั่วลั่วมองเหิงเหยียนด้วยใบหน้าอันภาคภูมิใจกล่าวหนูบอกแล้วว่าไอดอลของหนูเจ๋งแค่ไหนพวกปู่ก็ไม่เชื่อตอนนี้รู้ซึ้งถึงพลังของไอดอลหนูหรือยัง รู้แล้วจะรู้แล้ว เหอยงเหยียนอมยิ้มแล้วพยักหน้าตอบรับ ความสามารถลูกเขยของฉันฉันก็ต้องรู้อยู่แล้วสิไม่เห็นหรือว่าฉันไม่เคยตื่นตระหนกเลย ไปผู้พ่อตอบกลับพร้อมยิ้มกว้าง แต่ถึงฮวงจุ้ยจะเป็นของปลอมการทำนายดวงของพี่ก็สุดยอดมากเลยนะคำนวณได้ตั้งหลายอย่าง โดยรู้แค่วันเดือนปีเกิดของคุณปู่ฉันสุดยอดจนไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีแล้ว เหอลั่วลั่วชื่นชมซูเย่ด้วยสายตาที่เป็นประกาย ห้ามส่งเสริมไสยศาสตร์ศักดินาหนึ่ง ซูเย่กล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง หือ ทุกคนตะลึงไปจากนั้นพากันหัวเราะขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียง มีเพียงหวังหลินที่อยู่คนเดียวในมุมห้องจ้องมองซูเย่โดยตัวยังสั่นเทา พ่อบ้านฝากจัดการด้วย เหอยงเหยียนชี้ไปยังหวังหลิน วางใจได้เลยครับนายท่านเขาจะไม่มีทางหนีไปได้ พ่อบ้านยิ้มแล้วพยักหน้าเรียกผู้ฝึกยุทธบอดี้การ์ดหลายคนของคฤหาสน์ให้เข้ามานำตัวออกไป น้องสู่ เหอยงเหยียนหันไปหาซูเย่เรื่องแก้ไขจัดฮวงจุ้ยจะถูกมอบให้เป็นหน้าที่ของเธอฉันอยู่นิ่งมาหลายปีแล้ว โดยที่ไม่ได้ออกเคลื่อนไหววันนี้ ฉันจะต้องออกไปสู้อีกครั้งเพื่อกู้หน้าให้พวกคนที่ปองร้ายได้มองดูฉันดีๆว่าฉันเหอยงเหยียน เมื่อยอมก้าวลงมาสู้รบด้วยตนเองในสงครามของโลกธุรกิจจะสร้างความนองเลือดได้ถึงขนาดไหนจะชอตหุ้นฉันจะเล่นแง่เรื่องภาษีกับฉันไม่มีทาง ขอให้โชคดีมีชัยนะครับซูเย่พยักหน้าตอบรับ ถัดไป ซูเย่รีบไปทำลายการจัดฮวงจุ้ย เหอยงเหยียนขึ้นรถขับตรงไปยังอาคารของบริษัทกลุ่มซีว่างลงไปสั่งการด้วยตัวเอง ทำการประกาศข่าวทันทีที่ไปถึงแจ้งว่าสถาบันต่างชาติทำการขายชอตหุ้นอย่างเหี้ยมโหดมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะทำร้ายกลุ่มซีว่างในขณะเดียวกันก็แก้ปัญหาเรื่องการรายงานภาษีของกลุ่มซีว่างซึ่งกระจายไปทั่วทั้งอินเทอร์เน็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วออกประกาศแจ้งเปิดเผยสถานะทางการเงินทั้งหมดของบริษัทให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับการตรวจสอบให้สัญญาหน่วยงานว่าสามารถเข้ามาตรวจสอบได้นานเท่าที่จะเป็นไปได้พร้อมทั้งเต็มใจ ที่จะมอบค่าใช้จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งให้การสนับสนุนเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานให้สามารถเข้ามาอยู่อาศัยในบริษัทได้ ประกาศ2ฉบับเผยแพร่ออกไป คนใหญ่คนโตและชนชั้นสูงทั่วทั้งโลกธุรกิจของแผ่นดินจีนล้วนตกตะลึงไปเมื่อทราบว่าเหอหยงเหยียนมาลงมือด้วยตัวเอง พวกเขาคิดกันไปแล้วว่าเหอหยงเหยียนจะต้องจบเหตุจากการจู่โจมทั้งสอง พอไม่ต้องการตาเท่าคนนี้ก็ไม่เคลื่อนไหวอะไรเลย แต่ในจังหวะที่ลงมือเขาก็ทำเรื่องให้กลายเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ทำตัวเหมือนเป็นเนื้อสดป้อนเข้าปากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องมีความมั่นใจระดับไหนจึงจะสามารถทำได้เช่นนี้ เขามั่นใจขนาดที่ว่าเนื้อของกลุ่มซีว่างจะไม่เข้าปากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจนเสียเปล่า เวลา 3 ทุ่ม ตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาเปิด ตั้งแต่วินาทีแรกของการเปิดตลาดราคาหุ้นของกลุ่มซีว่างก็พุ่งทะยานตรงดิ่งออกจากขุมนรก สถานการณ์นี้ทำให้องค์กรขายชอตในสหรัฐอเมริกาที่แอบเล็งกลุ่มซีว่างอยู่ตกตะลึงไปอย่างหนัก เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าจัดฮวงจุ้ยไปแล้วเหรอแถมยังชอตหุ้นของอีกฝ่ายไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันอีกด้วย แล้วหุ้นของกลุ่มซีว่างพุ่งขึ้นมาอีกครั้งได้อย่างไร ไร้ซึ่งความลังเล คนจากองค์กรขายชอตรีบติดต่อหาปรมาจารย์ฮวงจุ้ยฉีเทียนอี ที่ไหนสักแห่งในแผ่นดินจีน คฤหาสน์ขนาดยักษ์ในย่านใจกลางเมือง มีเสามังกรขดสีทองสุดอลังการอยู่ตรงทางเข้าเบื้องล่างเขียนตัวโตว่าคฤหาสน์ฉี ทั้งประตูและกำแพงรอบนอกล้วนเป็นสีทองพร้อมราชสีทองคำตั้งอยู่ทั้งสองฝั่งประตูดูหรูหราและมั่งคั่งเป็นอย่างยิ่ง ผ่านประตูหลักเข้าไปเป็นสวนทะลุบ้านพักคนรับใช้ลึกลงไปอีกเข้าสู่สวนขนาดย่อมที่มีภูเขาและน้ำตกอยู่เบื้องหลัง ในสวนนั้นมีอาคารไม้มะฮอกกานีสุดหรู การตกแต่งตระการตา ขณะนี้ชายหนุ่มผู้มีหน้าตาเกรในช่วงอายุ 27-28 ปีกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ซึ่งสร้างจากไม้หนานมู่เนื้อทองและกำลังดื่มชา ติดติดติด ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น ฮัลโหล ชีเทียนอีรับสาย ทำไมอยู่ๆหุ้นของกลุ่มซีว่างถึงได้ราคาพุ่งขึ้นมาแถมยังไม่ยอมหยุดด้วยทางนั้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เขาไม่ได้ขอให้คุณจัดฮวงจุ้ยให้หรือไง 1. ห้ามส่งเสริมไสยศาสตร์ศักดินาเป็นวลีไวรัลจากแรปเปอร์เจียงอินเซิงในประเทศจีน เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 682 ได้หยกปราณระดับสูงมาครอง ทำเรียบร้อยไปแล้ว เมื่อได้ยินเสียงคำถามที่ดังมาจากปลายสายชีเทียนอีตอบกลับด้วยสีหน้าไม่พอใจไม่รู้เหรอว่าฉันทำมาขนาดไหนแล้วไม่มีทางที่มันจะผิดพลาดได้ แล้วทำไมทันทีที่ตลาดเปิดวันนี้ราคาหุ้นของกลุ่มซีว่างถึงได้พุ่งทะยานสูงลิ่วน้ำพักน้ำแรงของพวกเราที่ทำไปเมื่อวานนี้สูญเปล่าหมดแล้ว อีกฝ่ายมันออกประกาศมาสองฉบับคราวนี้นับว่าเล่นใหญ่แล้ว เสียงจากปลายสายกล่าวอย่างมีน้ำโหฉันตรวจสอบแล้วไม่มีปัญหาเกิดขึ้นที่ฝั่งนี้อย่างเดียวที่จะมีปัญหาได้ก็คือฝั่งของคุณไปตรวจสอบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ไม่อย่างนั้นพวกเราจะเสียหายกันใหญ่หลวง หือ สีหน้าอันจองหองและผ่อนคลายของชีเทียนอีกลายเป็นจริงจังคิ้วขมวดปมตอบกลับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฉันก็ตรวจสอบมาเองแล้ว ก็ตอนนี้มันมีปัญหาคุณต้องหาคำตอบมาให้ฉันไม่อย่างนั้นฉันก็มีเหตุผลที่จะสงสัยว่าเป็นฝีมือของคุณ ติด พอได้ยินว่าสายถูกตัดไป ดวงตาของชีเทียนอีเต็มไปด้วยความมัวหมองกล่าวกับตนด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไอ้พวกหมาเลี้ยงไม่เชื่องกลุ่มนี้ทำเป็นยกย่องฉันว่าเป็นบรรพบุรุษตอนที่ให้ข้อมูลแต่พอมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาก็ตะคอกใส่ฉันแบบนี้ ยังไงก็ตามมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮวงจุ้ยไม่ทำงานเหรอ ชีเทียนอีย้อนนึกถึงกระบวนการทั้งหมดของหวังหลิน ไม่มีปัญหาอย่างแน่แท้ ต่อให้ไม่สามารถถ่ายโอนโชคลาภได้มันก็ยังสามารถสร้างผลกระทบต่อสภาพจิตใจได้อยู่ดี จะมีอะไรผิดพลาดไปได้ ชีเทียนอีรีบใช้โทรศัพท์ของเขาเปิดเว็บไซต์กลุ่มซีว่าง เมื่อเขาเห็นประกาศสองฉบับบนหน้าแรกของเว็บไซต์สีหน้าของเขาก็ต้องเปลี่ยนไปทันที ตาแก่นี้ไม่โดนผลกระทบต่อสภาพจิตใจเลยเหรอว่ากันตามหลักเหตุและผลแล้วเขาไม่น่ามีความกล้าพอที่จะออกประกาศสองฉบับนี้เลยนี่ ก่อนหน้านี้ก็เคยทำสำเร็จมาแล้วตั้งหลายครั้งครั้งนี้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ยังไง หวังหลิน ชีเทียนอีหาหมายเลขโทรศัพท์ของหวังหลินติดต่อหาเขาโดยตรง ตูดตูดตูด หลังจากผ่านไปเป็นเวลานานก็ยังคงไม่มีคนรับสาย ติดต่อไปอีกครั้งก็ยังคงเงียบ ติดต่อกลับไปใหม่ยังคงเป็นเช่นเดิม หือ ชีเทียนอีนิ้วหน้าไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน หรือว่าจะมีปัญหาจริงๆดูเหมือนต้องไปด้วยตัวเอง คฤหาสน์ตระกูลเหอ เฮิงเหยียนกลับมาด้วยรถส่วนตัวการที่เขาลงไปจัดการเรื่องด้วยตัวเองที่สำนักงานใหญ่ส่งผลให้มีการออกประกาศ และการลงมือหลายอย่างเกิดขึ้นเพื่อพลิกสถานการณ์ป้องกันไม่ให้องค์กรต่างชาติทำตามแผนการของตนได้สำเร็จพร้อมทั้งเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับพนักงานของกลุ่มส่วนเขากลับมาด้วยสภาพเหนื่อยล้า ลงจากรถสูดหายใจเข้าลึกสีหน้ายังคงเยือกเย็น หวังหลินแล้วก็ศิษย์พี่ของแก รอก่อนเถอะ ท่านเหอสมกับเป็นทหารผ่านศึกที่เคยวางมือจากสงครามโลกธุรกิจการสวนกลับช่างเด็ดขาดถึงจะแก่แต่ก็ยังเก๋าแค่ออกประกาศก็เปลี่ยนกระแสของโลกได้นับถือ ไปจิงถังเดินเข้ามาพร้อมกับซูเย่ในเวลานี้ยิ้มแล้วยกมือขึ้นคารวะเหอหยงเหยียน ทางนั้นก็เรียบร้อยแล้วหรือ เหอหยงเหยียนเอ่ยถามอย่างประหลาดใจ เรียบร้อยแล้ว ไปผู้พ่อยิ้มพร้อมพยักหน้าตอบรับด้วยความช่วยเหลือจากลูกเขยของฉันการทำลายฮวงจุ้ยที่จัดก็แค่เรื่องง่ายอย่าจริงไหม เหอหยงเหยียนรีบมองไปยังซูเย่ ซูเย่เปิดภาพถ่ายขึ้นมาจากในโทรศัพท์แสดงภาพของสถานที่ที่ถูกทำลายแล้วให้อีกฝ่ายดู ขอบใจมากเลย เหอยงเหยียนถอนใจด้วยความโล่งคานวะพร้อมกล่าวทั้งสองมาได้เวลาพอดีไปหาหวังหลินด้วยกันเถอะ เขามองหาพ่อบ้าน คนอื่นล่ะ เฝ้าอยู่ตลอดครับ พ่อบ้านพยักหน้าตอบ อัดเสียงไว้พร้อมไหม ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ พ่อบ้านตอบกลับทุกคำที่เขาพูดถูกบันทึกไว้จนหมดส่วนเสียงของคนอื่นไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้เลยแค่นี้ก็เพียงพอต่อการแจ้งความแล้วครับ ดีส่งตัวไปให้ตำรวจตอนบ่ายฉันอยากจะให้มันเน่าตายในคุกเหลือเกิน เหอยงเหยียนกล่าวด้วยน้ำเสียงอันเย็นเยียบแทบจะมีรัศมีของความเย็นแผ่ออกมาจากร่างกาย ซูเย่ขัดขึ้นมาว่าท่านเหอครับผมคิดว่ายังไม่จำเป็นครับ หืม เหอยงเหยียนมองซูเย่ด้วยความสับสน หวังหลินทำเรื่องร้ายกับเขาไปตั้งมากมายไม่ควรจะส่งเขาเข้าคุกทันทีหรือ ซูเย่กล่าวต่อตอนนี้เขาถูกใช้เป็นเครื่องมือเท่านั้นครับปัญหาที่แท้จริงคือคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังถ้าท่านส่งตัวเขาไปตอนนี้จะเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นจนหนีไปเอานะครับ เหอยงเหยียนขมวดคิ้วแล้วถามกลับถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่จะให้ทำอย่างไรจะปล่อยเขาทิ้งไว้ไม่ได้หรอกนะ ให้เป็นหน้าที่ของผมเองครับ ซูเย่ยิ้มตอบ ให้เธอจัดการหรือ เหอยงเหยียนมองซูเย่กลับอย่างสับสน จะเอาตัวหวังหลินไปทำอะไร หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้เขาตื่นตูมได้ง่ายขึ้นเล็กน้อย เขาต้องการจบเรื่องนี้ด้วยมือของเขาเองจัดการให้เสร็จสิ้นเพื่อที่จะได้วางมืออย่างสบายใจ เห็นเช่นนั้นซูเย่จึงยิ้มออกมาแล้วกล่าวเพียงสามพยางค์ ทีมสืบสวน ร่างของเหอยงเหยียนสั่นไหวเล็กน้อยเอ่ยถามอีกครั้งหรือว่าเขากับผู้ฝึก ซูเย่พยักหน้าทีมสืบสวนจะจัดการเองครับ เหอยงเหยียนสูดหายใจลึกความหวาดกลัวผุดขึ้นลึกลงไปในแววตา เขาไม่คาดคิดว่าจะมีผู้ฝึกยุทธเข้ามาข้องเกี่ยวแล้วผู้ฝึกยุทธคนนั้นอาจจะมาจัดการเขาหรือเปล่า จากสถานการณ์ในตอนนี้นั้นเห็นได้ชัดว่าซูเย่พบบางอย่างเข้า หากมีผู้ฝึกยุทธจริงก็ไม่มีทางที่เขาจะจัดการได้ด้วยตัวเองการส่งต่อให้ทีมสืบสวนจัดการเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เขาทราบอยู่แล้วว่าซูเย่เป็นส่วนหนึ่งของทีมสืบสวน เหอยงเหยียนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะคารวะพร้อมกับกล่าวถ้าอย่างนั้นฉันขอฝากด้วยแล้วกันแต่จะต้องขอเก็บบันทึกเสียงเอาไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เขากลับมาทำชั่วได้อีกครั้ง ซูเย่พยักหน้า เห็นได้ชัดว่า เหอยงเหยียนเตรียมทางหนีที่ไล่ไว้ให้กับตน หากมีอะไรเกิดขึ้นอีกในอนาคตเขาสามารถนำบันทึกเสียงออกมาใช้เอาตัวรอดได้ บางทีคำพูดสำคัญของซูเย่เองก็อาจจะถูกบันทึกไว้โดยพ่อบ้านของเขา ทว่า เขาไม่ได้สนใจ คนใหญ่คนโตเหล่านี้ในโลกธุรกิจจะมีใครที่ไม่ถูกจับตาดูบ้าง ประธานไปได้ลูกเขยที่ดีจริงๆเหอยงเหยียนหันหน้าไปมองไปผู้พ่อด้วยสายตาอิจฉาช่างเป็นบุญยิ่งนัก ฉันเจอคนมีพรสวรรค์มาตั้งมากมายในชีวิตแต่คนหนุ่มที่มีพรสวรรค์อย่างน้องซูเนียเป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้พบเจอ แหมแหม ไปผู้พ่อหัวเราะรับอย่างภูมิอกภูมิใจ จากนั้นเหอยงเหยียนหันหน้าไปหาพ่อบ้าน พ่อบ้านนำกล่องหยกที่บรรจุหยกปราณระดับสูงไว้ออกมา เหอยงเหยียนรับไว้ส่งต่อให้ซูเย่แล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มนี่รางวัลที่สัญญาไว้ แต่ฉันไม่คิดว่าเท่านี้จะเพียงพอหรอกเธอไม่ได้แค่ช่วยฉันเอาไว้หลายอย่างแต่เธอยังช่วยให้ฉันได้รับความมั่นใจกลับคืนมา ฉันสามารถอยู่ได้ถึง100 ปีนั่นและฉันยังเหลือเวลาอีก20 ปีให้ตามหาความฝันเท่านั้นก็ถือว่าเพียงพอแล้วฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะทำอย่างไร เพื่อเป็นการตอบแทนเธอดีแล้วก็จงจำไว้ถ้าหากเธอต้องการความช่วยเหลือใดๆในอนาคตให้มาหาฉัน ขอบคุณมากครับท่านเหอ ซูเย่พยักหน้ารับกล่องหยกมา คุณปู่กลับมาแล้วนี่ เสียงของเหอลั่วลั่วดังขึ้นมาจากระยะไกล ในเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วพวกฉันก็คงไม่ขอรบกวนอีก เมื่อไปผู้พ่อเห็นเหอลั่วลั่วเขารีบบอกลาเหอยงเหยียน เอ๋จะกลับแล้วเหรอคะ พอได้ยินคำพูดของไปผู้พ่อหลัวลั่วลั่วรีบเปลี่ยงวิ่งเข้ามาจับแขนซูเย่กล่าวอย่างไม่เต็มใจว่าฉันยังไม่อยากให้พี่กลับเลย ไปผู้พ่อเห็นเช่นนั้นเขาจึงหงุดหงิดขึ้นมาเล็กน้อย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอีก ซูเย่ดึงแขนกลับขณะพูด ฉันรู้ เหอลั่วลั่วจับแขนแน่นยิ่งขึ้นไปอีกถึงพี่จะไม่มาบ้านเราฉันก็จะพาพี่สาวน้องสาวของกลุ่มแฟนคลับไปตามหาพี่เองแหละ จากนั้นพลันมองบนแล้วนึกบางอย่างออกเธอจึงกล่าวออกมาทั้งรอยยิ้มว่า ถ่ายรูปกับฉันหน่อยสิ แล้วก็ขอลายเซ็นด้วยเสร็จแล้วถ่ายวิดีโอสั้นๆกับฉันอวยพรให้ฉันสวยและน่ารักมากยิ่งขึ้นไปอีก ไปผู้พ่อคิ้วขมวดเล็กน้อย จ้องมองเหอลั่วลั่วเห็นได้ชัดว่ากำลังไม่พอใจ ลูกเขยฉันดึงแขนกลับเธอก็ยังจะยื้อเอาไว้มารยาทน่ามีไหม หลังจากซูเย่ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอและเซ็นลายเซ็นเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ไปยังสถานที่ที่หวังหลินถูกคุมขังไว้ พวกคุณกักขังแบบผิดกฎหมายฉันจะฟ้องร้องพวกคุณ ได้โปรดปล่อยฉันออกไปเถอะฉันมีแม่อายุ80แล้วก็มีลูกน้อยที่กำลังหิวโหยอยู่นะ ใครก็ได้ปล่อยออกไปทีฉันจะให้เงินฉันมีเงินนะ เสียงกรีดร้องอย่างเสียสติของหวังหลินดังออกมาจากภายในห้อง เปิดประตู เหอยงเหยียนนิ้วหน้าสั่ง พ่อบ้านรีบก้าวออกไปเปิดประตูให้ แกรก พอได้ยินเสียงประตูเปิดหวังหลินวิ่งเข้าใส่โดยทันที นอกประตูผู้ฝึกยุทธที่ยืนเฝ้าอยู่กำลังจะเคลื่อนไหวทว่าซูเย่กลับเป็นผู้ที่คว้าเอาไว้ได้ก่อนใช้มือจับคอของหวังหลินเพื่อคุมตัวเอาไว้ ฉันจะฟ้องแกแกทำผิดกฎหมาย หวังหลินร้องคำรามพร้อมดวงตาอันแดงก่ำซูเย่ใช้นิ้วแตะลงไปบนคอของอีกฝ่ายทำให้เขาไม่สามารถส่งเสียงออกมาได้ ภายใต้สายตาตกตะลึงของเหอหยงเหยียนพ่อบ้านและเหอลั่วลั่วซูเย่ลากตัวหวังหลินเดินออกมาจากคฤหาสน์พร้อมกับไปผู้พ่อ แผ่นหลังนั้นอย่างกับเป็นผู้มีอิทธิพล ไอดอนสุดยอด เหอลั่วลั่วยกมือขึ้นมาแตะแก้มอย่างเบิกบาน หลังออกจากคฤหาสน์สู้บอกไปผู้พ่อคุณลุงกลับไปก่อนได้เลยครับผมจะพาเขาไปทำอะไรก่อนสักอย่าง ได้ ไปผู้พ่อพยักหน้าตอบรับเสร็จแล้วอย่าลืมกลับมาด้วยหลับปาต้าซานเหรินของคุณป้าเธอ วางใจได้เลยครับไม่ลืมแน่นอน ซูเย่รับปาก อีกด้านหนึ่งหวังหลินอ้าปากพยายามส่งเสียงแต่ไม่ว่าเขาจะพยายามมากเพียงไหนเขาก็ไม่สามารถพูดได้แม้แต่คำเดียว ไม่ต้องห่วงฉันไม่ฆ่าหรอก พ่อไปผู้พ่อจากไปซูเย่ทำเสียงเย้ยหยันแบกหวังหลินเข้าไปในป่า ขณะนี้เป็นเวลากลางคืน หลังจากวิ่งเข้าไปในป่าเขาเปิดใช้งานพลังบาทศักดิ์สิทธิ์วิ่งตรงไปจนถึงตำแหน่งที่เหอยงเหยียนปลูกหลักฐานอของเขา เหตุผลที่กลับมาที่นี่อีกครั้ง เนื่องจากซูเย่มั่นใจว่าผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังจะต้องกลับมาตรวจสอบว่ามีปัญหากับการจัดฮวงจุ้ยหรือไม่หลังจากที่แผนการขายชอตล้มเหลว และเขาก็กำลังรอให้อีกฝ่ายมาหา ความเร็วนั้นสูงเป็นอย่างมาก หวังหลินที่ถูกแบกไว้บนบ่าไม่เคยพบเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อนได้แต่สั่นกลัวระหว่างนั้น และเมื่อได้สติกลับคืนมาเขาจึงรู้สึกตัวว่าซูเย่กำลังพาตนเองไปยังที่ของเหอยงเหยียน ตุบ ซูเย่ปล่อยมือโยนคนทั้งคนลงไปบนพื้น นั่งยองลงปลดผนึกจุดที่คอของอีกฝ่าย พูดมาได้แล้วตอนนี้แกเกี่ยวข้องอะไรกับองค์กรคนเหนือคน ซูเย่ถามอย่างใจเย็น หือ หวังหลินสะดุ้ง แม้ว่าภายนอกจะแสร้งทำเป็นนิ่งทว่าลึกลงไปในสายตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก มองออกด้วยเหรอว่าเขาเกี่ยวข้องกับองค์กรคนเหนือคน ผมเป็นคนธรรมดาไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธเลยสักนิดจะไปเกี่ยวกับองค์กรคนเหนือคนได้ยังไง หวังหลินตอบกลับอย่างลนลาน ซูเย่เผยให้เห็นรอยยิ้มเย้าหยอก คนธรรมดาคงไม่รู้จักองค์กรคนเหนือคนหรอกจากคำพูดเมื่อกี้ก็พอจะยืนยันได้แล้วว่าแกเกี่ยวข้องกับองค์กรคนเหนือคน สีหน้าของหวังหลินเปลี่ยนไป เขาเผลอหลุดปาก จะพูดเองหรือจะให้บังคับ น้ำเสียงของซูเย่เรียบเฉย ประโยคแสนเรียบง่าย ราวกับเป็นเสียงฟ้าผ่าสำหรับหูของหวังหลินทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเป็นอย่างยิ่ง ควบคุมร่างให้หยุดสั่นไม่ได้ เขายังจำวิธีการของซูเย่ได้ชัดเจนรวมถึงความรู้สึกนั้นที่ทำให้หัวของเขาแทบระเบิดแย่เสียยิ่งกว่าความตายยอ บอกแล้วผมจะบอกแล้ว